มาร่วมเดินแบบกับเอช
วันนี้มา
แอนด์ เอ็ม เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกสนานค่ะ ได้เห็นเสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่สนุกสนานค่ะ
เออเป็นไง
แล้วก็สวยงามมาก จริงๆ ใครชอบชุดไหนก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เขามีวางขายแล้วค่ะที่ช็อปเลยสามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะรวดเร็ว
เออ
อืม
มาก
อืมอืมอ่ะกับคอลเลกชันนี้เป็นยังไงบ้างพอได้เห็นแล้วแบบสีสันก็แบบเนา
เออ
สวยงามเนาะเป็นคอลเลคชัน
ะเออ
fall ค่ะ ก็เฟิร์นก็เห็นในหลาย ๆ ชุดแล้วเนาะที่นางแบบใส่แล้วรวมถึงชุดที่เฟิร์นใส่เองด้วยก็ค่อนข้างชื่นชอบค่ะเฟิร์นเชื่อว่าใส่ง่ายแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองเลือกซื้อเลือกดูกันได้ค่ะ
เออ
เรียกวันนี้ได้เสียเงินแน่ๆได้เสียเงินแน่ๆวันนี้
อะไรนะ ก็ถ้ามีเวลาก็ไม่แน่ค่ะอยู่ก็ล้าลานตาอยู่ค่ะอยากให้ทุกคนมาด
<chuckles> เอูอ
เออ
อ่ะล่าสุดไปบินไปที่ไหนมานะคะอิตาลี
ใช
อ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับทริปนี้อันนี้ไปทำอะไรมาบ้างคะ
่ค่ะ อันนี้ก็ไปเออดูโชว์ของ Onitsuka ค่ะ
เออเป็นไง
ใช่
แต่ก็แพ็คคู่กันไปกับคุณนายเขา
จริงๆ ต่างคนต่างไปค่ะไปกันคนละแบรนด์ค่ะ
เออ อ่าแต่ก็ยังหาเวลามาเจอกันได
เออแล้วไป ไปนัดเจอกัน
้
ใช่เพราะว่าว่าเออว่างเฟิร์นวันสุดท้ายที่เฟิร์นกลับมาว่างตรงกัน แล้วก็มีเวลาก่อนกลับประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป๊บเดียว
อืม ก็ ก็เลยไปสวีทกัน
ไม่สวีทค่ะ
เออ
<laughs> ก็คือนัดนัดทานข้าวกันแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืมแบบ อืมหลายๆคนบอกว่าเออเวลาเออ
ภาพมันดูหวานดูมุ้งมิ้งไง
ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่มุงมิงนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเห็นเบื้องหลังไปดูแล้วเฟิร์นโซนได้นะคะ ยอดวิวไม่ขึ้นเลยค่ะ
ว้า
อันนี้ขายของเหรอขายของ
<laughs>
เอาแทรกไปเลย
เอออาจจะไม่มีรูปหนึ่งที่เหมือนกินไอติมแล้วเหมือนแฟนคลับก็จิ้นกันโอ๊ยน่ารัก
เออ
อ่าใช่ค่ะจริงๆอันนั้นก็คือเจตนาก็คือเพื่อกินไอติมปกติเลยค่ะแล้วแม่ก็แซวบอกว่าอยากได้รูปเหมือนในโปสเตอร์ Friend Zone อะไรอย่างงี้แล้วก็ถ่ายกันปกติไม่ได้คิดว่าเออภาพออกมามันจะแบบดูน่ารักอะไรขนาดนั้น
อ่า อืมอืม
ไอ้อย่างไรคนก็บอกว่าหวานขนาดนี้เปิดตัวเถอะค่ะ
โหทุกคนคงจะรำคาญคำตอบหนูมากแต่แต่
เออ
เออ
เราเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
เออโอกาสมา
มันยังไม่ถึงเวลาเนาะ
มันเป็นเพื่อนกันนะ
เออ <laughs> เอออะอย่างแม่แม่หมูเองเขาก็ดูแบบรักเอ็นดูเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรา เออ
ใช่หนูเป็นลูกสาวแม่ค่ะ
เออ เออคนก็ยิ่งยิ่งเชียร์ไงว่าแบบเออแม่ของนายเขาก็รักเราอะไรอย่างงี้จะมีโอกาสไหม
เออ เออพัฒนาไหม
ก็คือเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะอาจจะพัฒนาแบบหนูเป็นลูกสาวแม่ไปเลยได้ไหมอะไรอย่างงี้
<chuckles> อีกหนึ่งคน
ข้ามไปเลยเออให้หนูเป็นลูกสาวแม่ไปเลย
น้องนายจีบไหมคะ
อืม
ไม่จีบเลยค่ะ
เออ
อันนี้คือฝากบอก
ไม่ค่ะเรื่องจริงเลยค่ะนางไม่ได้จีบเลยค่ะเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ
เออ เออ
เออ
อืม
คือไม่มีลุ้นเลยเหรอ
ก็นั่นน่ะสิไม่มีเลยค่ะ
เออโอกาสก็
คือด้วยความที่เราเป็นเพื่อนจริงๆไปเที่ยวไปอะไรมันเลยภาพมันเลยออกมาแบบค่อนข้างสบายอยู่ด้วยกันก็มีความสุขดีอะไรเงี้ยมันเป็นเพื่อนนะคะอืม
เออเออ เออมันกลัว feel สะดุดมั้ยหลายๆคนแบบเออเป็นเพื่อนกันแล้วเออสะดุดเป็นแฟนกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะดุดเหรอ
สะดุดเป็นแฟนกันเหรอ
สะดุดสะดุดปุ๊บอ้าวเป็นแฟนกันเลย
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่มีสะดุดแน่นอน
อืม
ศูนย์ถึงร้อยอะกี่เปอร์เซ็นต์ในการเป็นแฟนกันได้
คือโอกาสไม่มีเลยเหรอ
คือ
มันศูนย์เลยเหรอ
คือพอมันเป็นเพื่อนมันก็คือเราก็สคือเราบริสุทธิ์ใจกับการเป็นเพื่อนเราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นอย่างอื่นกันอะไรอย่าง
สบายใจ
อ่า
เงี้ยอืม
หรือว่าจะกับชีวิตก็อาจจะเหมือน friend zone ไงว่าแบบเฮ้ยมันสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าวันนี้วันหน้า
แต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนจริงๆอะแล้วเธอโอ้โหทุกคนก็เชียร์มากๆ
เออฉันชอบอ่ะ
เอาแต่เราเห็นว่ากระแสหลายคนก็เชียร์สุดฤทธิ์สุดเดช
ก็แต่ก็เข้าใจทุกคนมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่มิตรภาพของเราเฟิร์นก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมิตรภาพที่จริงใจจริงๆด้วยแหละเราก็ไม่ได้แบบหวังอะไรต่อการหวังดีอย่างเดียวอะไรเงี้ยอืม
หรือรอน้องนายจีบ
ก็ไม่จีบนะคะไม่ได้รอเป็นเพื่อนกันจริงๆ
เอออ่ะล่าสุดวันเกิดเป็นไงบ้างคะเขาเขาเซอร์ไพรส์อะไรไหม
เขาส่งเค้กค่ะเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งใน ไอ เอช ใช่
มันน่ารักเห็นไหมล่ะ
แต่มันตาห่างนะคะเขาบอกว่าหนูหน้าเหมือนตัวนั้น
มัน เออมันเหมือนแฟนทำให้กันอยู่นะ feel เนี้ย
ไม่นะคะ
ไม่ <chuckles>
ไม่ใกล้เลยนะคะ
เออเอออ่ะวันเกิดปีนี้ได้ทำอะไรมาบ้าง
วันเกิดปีนี้ก็ตอนช่วงเช้าได้มีการไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถวายเพลพระหรือพระเพลนะคะ
อืม
อืม
นั่นแหละเพล
เพนพระ
เทพระ
พระค่ะนะจะเรียกไม่ค่อยถูก
เออ เออมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมปีนี้
เออ
ไม่มีเลย
เออมี
เท่านี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
หามีของขวัญอะไรที่คนอื่นให้ไหม
เออ เออที่ถูก
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ด้วยค่ะส่วนใหญ่ได้เป็นเค้กกับดอกไม้
เริ่มยัง
น้องนายให้อะไรคะ
ค่ะ เค้กค่ะ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ไม่มีอะไรเพิ่ม
แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
เออ
อาถามถึงภาพกับยุกยอม
อ่า
อ่าเป็นไงบ้างคะหลายคนหลายคนฟินค่ะ
ก็เป็นเออก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะเป็นเป็นเป็น brand ambassador ของของโอนิซึกะไทกู้ทั้งทั้งคู่ค่ะเป็นแต่คนละประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นไงบ้างหลายคนพอมีภาพออกมาหลายคนแบบ
ก็ดีใจค่ะแต่เกรงใจเขานิดหนึ่ง
กรี๊ดน่ะ ทำไมอ่ะ
เออเกรงใจเขาดังอ่ะซุปตาเมืองนอกแล้วก็จะเกรงเกรง
เออเป็นไงบ้างได้มีการพูดคุยอะไรกันไหม
ก็เล็กน้อยค่ะก็มีเหมือนแบบเออทางยุคยอมก็เหมือนชวนไปแบบไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนิดหน่อย
อ่าหลายคนอิจฉาเรา
อะไรนะ
แล้วเราก็ยังจะเกรงใจเขาอยู่ดีค่ะ <laughs> นั่งเกรงๆนิดนึง
อ่ะมีการ follow follow กันด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีการแบบ manager เขาก็น่ารักกับทางเราน่ารักกับ manager เราน่ารักกับเราด้วยอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยชวนกัน follow อะไรเงี้ย
อืมเป็นไงบ้างคะหลายคนแบบอืม
ก็ก็ดีใจค่ะก็ยังเกรงใจอยู่ดีค่ะ
มันยังทำตัวไม่ถูกหรอหรือไงพอไปนั่งด้วยกันแล้วเป็นยังไง
เขาก็น่ารักค่ะเขาน่ารักมากๆน่ารักกับทีมเรามากๆน่ารักกับผู้จัดการหนูด้วยไม่ใช่แค่หนูคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็ก็ดีใจนะคะเราก็ทำเหมือนลดความเกรงลดความเกรงใจของเราไปได้เยอะเลย
คือเขา nice nice กับเรามาก
อืม
น่ารักค่ะน่ารักเลยตอนแรกคิดว่าเราจะต้องแบบโอ๊ยเขาจะพูดกับเราไหมเขาจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คุยค่ะน่ารัก
อืมอ่ะอย่างแบมแบมทวิตว่าผมนก
อืมน่าจะเป็นทางมุกนะคะน่าจะแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกไงตรงนี้
ก็เขาเขาน่าจะหยอกกันก็ตลกดีค่ะ
เรียกว่าเป็นสาวฮอต
เฟิร์นว่าเขาน่าจะแหย่กับกับทางทางยุคยอมทางแบบน้องเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
เอออะเขินหลายคนแบบ ดูเราเป็นสาวฮอตอวบเนื้อหอม
ก็ เขาน่าจะเป็นทางมุกอะค่ะที่หนูบอกไม่น่าจะเกี่ยวกับหนูฮอตนะคะ
เออรู้สึกไงอะไรกับอิจฉาตรงนี้แบบทั้งทั้งสองหนุ่ม
ก็เออ ก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นทางมุกกันอยู่ดีค่ะ <laughs> ไม่น่าไม่น่าเนื้อหอมไม่น่าเกี่ยวกับอิจฉานะคะไม่ต้องอิจฉาค่ะ
ให้บอกอะไรแฟนๆคะหมายถึงแฟนๆจะบอกอะไรแฟนๆเขาบ้าง
ก็แฟนๆเขาเหรอคะก็ก็ขอบคุณที่เอ็นดูเรานะคะมีการทวิตมีการชื่นชมถึงอะไรก็ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ